ขออนุญาตนะคะนำภาพมาลง เนื่องจากว่า ตรวจจับช่องนี้นะคะ มีพิรุธค่ะ ก็เลยนำมา ถ่ายทอดต่อนะคะว่ามีการโพสต์ภาพเจ้าคุณพระนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่า อันนี้ภาพจริงไหม ภาพตัดต่อใช่ไหม อ่ะมาดูภาพตัดต่อนะคะ จะเห็นว่าจุดที่มีพิรุธนะคะ นาฬิกาข้อมือทั้งสองเรือน คอยาวเกินเหตุนะคะ แล้วก็มีรอยสัก แล้วแขนของพระเจ้าอยู่หัวก็ดำช่วง ท่อนแขนลงมานะคะ จะเห็นว่าหัวไหล่ขาวแต่แขนดำของพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้เป็นเช่นนั้น แล้วเจ้าคุณพระก็มีการตัดต่อคอนะคะ คอก็ยาวผิดปกติ อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ตรวจแล้วผิด ซึ่งพุงก็แบบแปลกๆเนาะ จะบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวนะคะ แขนลำแขนก็ไม่เหมือนแล้ว รอยสักพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้สักนะคะ พระเจ้าอยู่หัวเราไม่ได้สักนะคะ ไม่ทราบว่า จะเอาผิดช่องนี้ได้อย่างไรนะ อย่าทำแบบนี้เลยเนาะ ของสูงอย่าเล่นนะคะ เดี๋ยวไม่มีที่ยืนนะ ถ้าเกิดไปเล่นของสูงจะไม่มีแผ่นดินอยู่กันนะ ใครที่เจ็บป่วยหาสาเหตุไม่เจอแอบว่า กล่าวร้ายพระเจ้าอยู่หัวหรือไม่นะ ก็อย่าว่าท่านเลยนะคะ ท่านทำดีมาเยอะแล้วนะ ช่วยกัน ค่ะช่วยกัน ดูแลปกป้องนะคะ ท่านก็ช่วยเราเนาะ แต่หนูยังไม่รู้เลยว่าท่านช่วยตอนไหน <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ช่วยเห็นแล้วมีความสุขค่ะ ก็ดูนะคะ สังเกตสร้อยคอ สร้อยคอที่คอ ของผู้หญิงคนนี้นะ นาฬิกาข้อมือ เจ้าคุณพระคงไม่ได้ใส่ราคาแบบนี้หรอกเนาะ ยี่ห้อนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าคุณพระใส่เนาะ ใครเคยเห็นเจ้าคุณพระใส่นาฬิกาแบบนี้บ้างคะ สร้อยแบบนี้เคยเห็นเจ้าคุณพระใส่ไหม โกหกทั้งทีไม่เนียนนะจ๊ะ เอาให้เนียนนะคะ อย่าเล่นกับเราเลยนะ เราไม่ใช่ คนที่จะมาล้อเล่นกับเรานะ ก็ประมาณนี้ ใครจะทำอะไรภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว เอาให้จริงๆหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอม ตัดต่อคอไหม ดูรูปคอแปลกๆอยู่ นะ อันนี้ก็ไม่จริงเนาะ ตัดต่อตลอดเลยแม้ ช่างตัดต่อจริงๆ ดูช่องนี้นะ เนี่ยค่ะ อะไร มี่อัพ ล้วงลับอะไรของเขาเนี่ย ก็ประมาณนี้ อ่า เลิกทำนะ เพราะเราไม่อยากจะเช็คเข้าไป แต่เราก็เม้นด่าไปแล้วล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ